วันนี้นะครับเรามีการเปิด 6 สำนักงานตัวแทน นะครับ นั่นคือบทพิสูจน์ความแข็งแกร่งของบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต จำกัดมหาชนนะครับว่า หลังจากวิกฤตโควิด ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าซาหรือยังแต่ว่าเราก็ ดำเนิน เดินหน้านะครับ รุกธุรกิจด้วยการเปิด 6 สำนักงานตัวแทนในวันนี้แล้วก็ อีก 3 เดือนข้างหน้าน่าจะมีอีก 3 แห่ง นะครับก็เป็น กลยุทธ์หนึ่งในกลยุทธ์ของการสร้าง ทีมงานการขายมืออาชีพของบริษัทครับปีที่แล้วเราเปิดไป 3 สำนักงาน นะครับเราวันนี้เปิด 6 นะครับ กว่าจะถึงปลายปีน่าจะมี 3-5 นะครับก็ อันนี้ถือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่ง ในการสร้างทีมงานขายมืออาชีพอย่างที่ผมบอก ท่านสื่อมวลชนลองดูว่าเนี่ย คือ แหล่งรวมจิตใจจริงหรือไม่นะครับอันนี้เตรียมไม่ได้ท่านดูซ้ายมือของท่านนะครับดู ขวามือของท่านนะครับดูแต่ละทีมนี่คือทีม นะครับ เราอยู่กันเป็นทีมทีมเวิร์ก จะทำให้เราเนี่ย ไปได้ไกล แล้วก็แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้น เราเน้นคุณภาพ เราไม่เอาเปิดแบบปริมาณแล้วทำให้เจ้าของสำนักงานขาดทุนแล้วในที่สุดเนี่ยก็ต้องปิดสำนักงานเหล่านั้นไปไม่เอาแบบนั้น กลยุทธ์ในการ เกณฑ์ตัวแทนใหม่ อย่างที่คุณปลัดได้เรียนนะครับเรามีโปรแกรมใหม่ที่กำลังออกมา ชื่อสถาปนิกทางการเงินหรือ Fin Architect นะครับที่เราจะไปทำ campus tour แล้วก็ นำเสนอแผนรับรองรายได้ 24 เดือนให้กับเด็กที่เพิ่งจบมาใหม่จบปริญญาตรี นะครับ
อนาคตของธุรกิจนี้นะครับเรียกว่าธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่มันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ แต่อย่างหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยคือเรื่องของการ ขายผ่านตัวแทน ซึ่งการขายผ่านตัวแทนเนี่ยยังคงเป็นที่ฮิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ และยังคงไปต่อมากในอนาคต
ก็ยังเป็นกระดูกสันหลัง
ดังนั้น ก็คงใช่ครับก็คงจะขอให้ถ้า ท่านผู้ใดสนใจที่จะมาร่วมงานกับเรานะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง เราจะช่วยกันพัฒนาให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาสั้นๆครับ